สวัสดีครับพบกันแล้วนะครับกับลุงมอสนอนแมวและช่อง sleep cat ของลุงกับเกม Monster Hunter Rise ในภาค Sunbreak นะครับ วันนี้ลุงมอสมาพูดเกี่ยวกับ 11 สวิตช์สกิลของอาวุธที่มีนามว่าธนู ธนูเป็นอาวุธที่สามารถโจมตีได้ทั้งระยะใกล้และค่อนข้างไกลทำ damage บนพื้นและกลางอากาศได้ดีแต่มือใหม่อย่างเราจะมาเริ่มจับแล้วจะทำ damage เปรี้ยงปร้างหลบ skill อย่างพริ้วไหวก็คงจะทำได้ยากเพราะมีข้อกำหนดของ skill และการใช้ stamina ที่มหาศาลจนทำให้ผู้เล่นถึงกับหัวร้อนกันเป็นแถบๆลุงมอสขอแนะนำ3 skill หลักๆของการเล่นธนูไว้ต้นคลิปเลยละกัน นั่นก็คือ 1. Constitution Level 5 2. Stamina Surge Level 3 3. Epic Extender Level 2 อย่างน้อยนะครับ หรือไม่ก็ใส่ Level 3 ไปเลย skill ในเกมจะมี 5 แถว skill ใหญ่ๆด้วยกันแต่ละแถวมี skill ให้เลือกหลากหลายแต่เราสามารถเลือกได้1อย่างในแต่ละแถวเท่านั้น แต่ถ้าเราอยากใช้ skill อื่นๆใน quest เดียวกันล่ะเราต้องทำยังไง ก็ให้เรามา set skill ในหน้าคัมภีร์ใหม่ซึ่งเราจะมีคัมภีร์อยู่2หน้าด้วยกันก็คือสีแดงและสีฟ้า จัดการได้ตามใจชอบเลยในคลิปนี้ลุงจะพูดถึงหน้าคัมภีร์สักหนึ่งหน้าก่อนนะครับจะได้ไม่งงเอ๊ะหรือว่างง งั้นก็มาดูกันเลยนะครับ 1. Charging Side Step การเคลื่อนที่หลบไปทางด้านซ้ายขวาหน้าหลังตามอนาล็อกที่เราบังคับหลบหลีกหาตำแหน่งยิงได้อย่างคล่องตัวกดปุ่ม L2 บวกอนาล็อกทิศทาง บวกปุ่ม X แล้วกดปุ่ม R2 เพื่อยิงหรือกดปุ่ม X เพื่อพุ่งต่อก็ได้ 2. Dodge Bow การหมุนตัวหลบหลีกเพื่อสร้าง iframe ป้องกันการโจมตีต่างๆขณะหมุนตัวพร้อมกับฟาดลูกธนูทำ damage ใส่เป้าหมายในระยะประชิด ระยะการหลบหลีกน้อยกว่าแบบแรกแต่ยังมีข้อดีอยู่ตรงที่เราจะใช้ stamina น้อยลงทำให้เราสามารถหมุนตัวหลบหลีกหรือเลี้ยงการชาร์จขั้นธนูได้อย่างต่อเนื่องและดีขึ้นนั่นเอง กดปุ่ม L2 บวกอนาล็อกทิศทางบวกปุ่ม X สามารถกดปุ่ม R2 เพื่อยิงหรือกดปุ่ม X เพื่อเคลื่อนที่ต่อก็ได้ แถวที่ 2 มี skill ให้เลือก 2 แบบด้วยกัน 1. Power Shot การยิงปกติตามด้วยการยิงอีกระดับของธนูแต่จะไม่เกินระดับที่ชาร์จได้ของธนูชิ้นนั้นๆสามารถกดได้ดังนี้ 1. หลังจากยิง1ครั้งโดยการกดปุ่ม R2 แล้ว ให้ตามด้วยปุ่ม O โจมตีทำ damage สูงขึ้นจากนั้นกดปุ่ม O อีก1ครั้งจะเป็นการทำ damage สูงสุดตามเลเวลของลูกธนูที่ใช้งานในขณะนั้นๆ 2. หลังจากสไลด์ตัว โดยการกด L2 บวกอนาล็อกทิศทางบวกปุ่ม X ให้กดปุ่ม O ติดต่อกัน2ครั้งก็จะออก skill ได้เหมือนกัน วน loop กลับไปที่การสไลด์ตัว แล้วทำ damage ต่อเนื่อง 2. Absolute Power Shot รูปแบบการยิงเหมือนกับ skill แรก Power Shot มีข้อแตกต่างกันเล็กน้อยคือ 1. สกิลนี้สามารถทำให้ monster stun ได้ถ้ายิงโดนหัว monster ถือว่าเป็นข้อดีที่ทำให้เราทำ damage ใส่ monster ตอนล้มได้รัวๆ 2. ใช้ stamina มากขึ้นเวลายิง ต้องวางแผนการเล่นให้ดี อาจจะต้องใช้ยา buff ช่วย ถือว่าเป็นข้อเสีย เหมือนกันนะครับ ถ้าปกติใช้ stamina ไม่ค่อยพอกันอยู่แล้ว อันนี้ลุงมอสแนะนำควรใช้ skill นี้เมื่อ stamina ท่านพร้อม การกดปุ่มเหมือนกับ skill แรก Power Shot ทุกประการ แถวที่ 3 มี skill ให้เลือก 2 แบบด้วยกัน 1. Melee Attack ใช้ลูกธนูฟาดฟันทำ damage 2 hit damage ค่อนข้างดี แต่การโจมตีค่อนข้างช้า สามารถตัดหาง monster ได้ กดปุ่ม O ในขณะถืออาวุธ กดปุ่มสามเหลี่ยมขณะอยู่กลางอากาศ skill นี้เวลาลง quest จริงๆ อาจจะไม่ค่อยได้ใช้สักเท่าไหร่ 2. Stag Thrust การแทงหมุดระเบิดไว้กับเป้าหมาย เมื่อเราโจมตีโดนหมุดนี้ จะทำให้หมุดระเบิดทำ damage เพิ่มเติม ตามชนิดของลูกธนู กระสุนเจาะเกราะจะทำ damage 3 hit กระสุน rapid จะทำ damage 4 hit กระสุน splash จะทำ damage 5 ฮิต กดปุ่มได้ดังนี้ 1. ขณะถืออาวุธกดปุ่ม O 2. ขณะสไลด์หลบกดปุ่มสามเหลี่ยม 3. กดสวิตช์ skill แล้วตามด้วยปุ่ม O จะพุ่งเข้าไปปักหมุดทุ่นระเบิดนั่นเอง แถวที่ 4 มี skill ให้เลือก 3 แบบด้วยกัน 1. Focus Shot ใช้ไวบักดึงตัวเองออกมาจากจุดยืน ใช้หลบหนีหรือรักษาระยะห่างในการทำ damage ได้ดี ถึงแม้จะเป็น skill ที่ไม่ได้ทำ damage ก็ตาม กดปุ่ม R1 บวกปุ่มสามเหลี่ยม ใช้ไวบัก1ตัว reload เร็ว 2. Aerial Arm ใช้ไวบักดึงตัวเองขึ้นไปในอากาศ พร้อมกับยิงลูกธนูลงมาด้านล่างหนึ่งครั้ง แล้วสร้างความเสียหาย กดปุ่ม R2 หรือปุ่ม O ทำ damage ได้อีก 2 ครั้ง ถือว่าเป็นท่าที่โจมตีกลางอากาศได้ดีเลยทีเดียว สามารถกดเล็งปรับทิศทางได้เหมือนกับอยู่บนพื้นเลย ใช้หลบหลีกบนพื้นได้ค่อนข้างดี กดปุ่ม R1 บวกปุ่มสามเหลี่ยม ตามด้วยปุ่ม R2 หรือปุ่ม O อีก 2 ครั้ง ขณะลงมาสามารถกดปุ่มสามเหลี่ยม ใช้ลูกธนูทำ damage ได้อีกด้วย ใช้ไวบัก1ตัว reload ปานกลาง 3. บัสบายการยิงลูกธนูแล้วยึดติดไว้กับเป้าหมาย ดึงด้วยเส้นใยไว้บักมีระยะกำหนดความห่างของการตรึง ถ้าเราออกห่างเกินไปเส้นใยจะขาด แล้วเมื่อเราทำการยิงครั้งที่ 2 หรือครั้งต่อไปโดนจุดที่ลูกธนูถูกตรึงไว้ จะมีการระเบิดออกเป็นรูปแบบการเฉือน สามารถตัดชิ้นส่วนของ monster ได้ เอาไว้ตัดหาง monster ได้ดี แต่การยิงให้โดนจุดเดิมสำหรับมือใหม่อาจจะยากไปสักนิดนะครับ อีกอย่างหนึ่งถ้าในครั้งที่ 2 หรือครั้งต่อไปที่เรายิง ไม่โดนจุดนั้นเส้นไวบักก็จะขาดหายไป กดปุ่ม L2 บวกปุ่มสามเหลี่ยม สามารถกดชาร์จได้แต่ลุงไม่แนะนำนะครับ หรือกด R2 เพื่อเล็งตามด้วยปุ่ม R1 บวกปุ่มสามเหลี่ยม ใช้ไวบัก1ตัว reload ปานกลาง แถวที่ 5 มี skill ให้เลือก 2 แบบด้วยกัน 1. Hercules Draw การใช้ไวบักเพิ่มประสิทธิภาพให้กับธนู ความรุนแรงเพิ่มขึ้น จะมี buff ออร่าติดที่แขนในช่วงระยะเวลาหนึ่ง เพิ่มค่า Attack ใช้งานง่ายมาก กดปุ่ม R1 บวกปุ่ม O ใช้แมลงไวบัก 2 ตัว reload เร็ว 2. Boast Boost การหลบหลีกที่ฟัน Iron Skill รอบลูกธนูทำให้การหมุนตัวฟันมีประสิทธิภาพมากขึ้น และจะทำให้ระยะการยิง cri ของเราเพิ่มระยะมากขึ้นด้วย ยิงกระสุนได้มีประสิทธิภาพมากขึ้น คือเป็นช่วงที่ทำ damage สูงสุดของลูกธนู มีระยะที่กว้างขึ้นนั่นเอง ใช้ไวบัก1ตัว reload ปานกลาง กดปุ่ม R1 บวกปุ่ม O skill ในแถวที่ 5 หรือจะว่าไปแล้ว skill ที่ 10 และ 11 สามารถทับซ้อนกันได้ โดยเราจะมี skill ให้เลือกแถวละ skill แต่เราจะมีหน้าคัมภีร์อยู่ 2 หน้า คือคัมภีร์ฟ้ากับแดง ดังนั้นฝั่งสีฟ้าติด 1 skill ฝั่งสีแดงติดอีก 1 skill แล้วกดสลับไปมาเพื่อใช้ buff ได้พร้อมๆกัน ต้องบริหารการใช้ไวบักดีๆนะครับ จบกันไปแล้วกับ 11 สวิต skill ของธนูเป็นยังไงกันบ้างล่ะครับ พอที่จะทำให้เพื่อนๆอยากที่จะมาลองจับลองเล่นกันบ้างหรือยัง การทำ damage รัวๆพร้อมกับการเคลื่อนที่ไปมาแทบจะตลอดเวลาทำ damage บนพื้นได้ดี กลางอากาศก็โหดใช่ย่อย ถ้าฝึกให้ชำนาญพร้อมบวกกับ skill พื้นฐานบอกได้เลยว่าพลิ้วจน monster จับตัวเราไม่ทันแน่ๆ เอาเป็นว่าคลิปนี้ลุงก็จะเน้นไปที่การใช้งาน 11 สวิต skill เป็นหลักก่อนนะครับ ใครไม่เข้าใจสงสัยตรงไหน พิมพ์พูดคุยไว้ใต้คลิปได้เลย สุดท้ายนี้ฝากเพื่อนๆที่ผ่านเข้ามารับชมรับฟัง กดติดตามไว้เป็นกำลังใจให้ลุงด้วย ส่วนลุงก็จะพยายามทำคลิปมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันอย่างต่อเนื่องไม่หายไปไหนแน่นอน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ